มวยทุกท่านนะครับ สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับ รายงานผลกับผมแอดมินบีนครับ เป็นอาทิตย์ที่ไม่มีมวยรอบปูนเสือครับ เนื่องจากต่อยกันรอบแรกนี่ครบทุกคู่แล้วครับ กลับมาอีกทีนึงนี่ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนครับ อาทิตย์นี้นี่เป็นมวยไทย7สี 4 คู่ล้วนๆครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับมวยยโสธรครับเจอกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนจากอุบลราชธานีครับเดชเปิดก่อนชกให้น้ำเต้าทองต่อ 7-4 ครับชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ครับ3ยกแรกนี่ฤทธิชัยทำได้ดีเลยครับมีบางช่วงนี่พลิกกลับมาเป็นต่อด้วยครับแต่พอมา ขึ้นยก4ครับเป็นทางเจ้าน้ำเต้าทองครับเร่งยก4ยกเดียวนี่ขาดลอยเลยครับฤทธิชัยดูว่าไปแผ่วปลายยุบท้ายๆครับครบยกน้ำเต้าทองต่อแพงครับก่อนที่สุดท้ายแล้วครับ กรรมการรวมคะแนนครับชูมือให้กับน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับมวยยโสธรชนะคะแนนไป2-1 เสียงครับ 49 48 48 49 และ 49-48 ครับ มาต่อที่คู่ที่2ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นพินเวท102 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีครับเนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรอกครับหลังจากที่เคยประกบกันไว้แล้วครับแล้วก็ป่วยกระทันหันถอนชกไปครับมนแคนยูฟาบุมเด็กเซียนจากหนองบัวลำพูครับเจอกับศักดิ์นาคาอบจนครพนมครับมวยจากนครพนมครับเปิดก่อนชกให้มนแคนต่อ 2-1 ครับพิกัด102 ปอนด์ครับ เกมมาเปลี่ยนยก2ครับแฟนมวยครับเป็นจังหวะที่มนแคน เดินทำต่อเนื่องครับแต่ว่า ช่วงปลายยกนี่ระฆังยก2ดังขึ้นนี่แกไปเหมือนกับเป็นตะคริวที่ขาขวาหรือว่าเจ็บที่ขาขวาออกอาการครับหลังจากนั้นครับ พอทางด้านของศักดิ์นาคาเห็นแล้วว่า มนแคนนี่เจ็บขาก็พยายามที่จะเจาะไปที่ขาขวาอยู่บ่อยครั้งครับมนแคนก็พยายามประคองตัวเน้นต่อยหมัดครับดูว่าเจ็บขาขวาแน่ๆเลยครับ แต่ก็พอขึ้นยก4นี่กลายเป็นว่าไม่ต่อยกันครับแฟนมวยครับมวยชิงแชมป์ต่อยกันประมาณสัก3ยกครึ่งครับ ช่วงกลางยก4เป็นต้นไปถึงยก5เนี่ยแทบจะไม่ต่อยกันเลยครับต้องครัวต่างเต้นต่างมั่นใจครับแต่ราคานี่ครบยกแล้วครับก็ยังอยู่ที่ศักดิ์นาคาครับได้เปรียบอยู่ประมาณสัก 6-1 ครับโอ้โห สุดท้ายท้ายที่สุดครับก็ มั่นใจอย่างที่บอกว่าทั้งคู่ครับต่างคนก็ต่างมั่นใจกลัวผิดกลัวพลาดกลัวหลวมครับไม่เดินกันทั้งคู่ครับ ก็ สุดท้ายครบยกแล้วครับเป็นทางด้านของศักดิ์นาคาอบจนครพนมครับชนะคะแนนไป2-1 เสียงก็คือชนะ2เสียงเสมอ1เสียงครับ49 48 49 48และ48-48ครับคว้าแชมป์รุ่นพินเวท102 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีมาครองได้สำเร็จครับต่อที่รองคู่เอกครับเพชรดำพอเจริญแพทย์ครับมวยสระบุรีครับเข้าเวรแทนนิวจองหวนที่ถอนชกไปครับเจอกับเพชรนาเคียนนายกเอท่าสาราจากนครศรีธรรมราชครับเด็ดเปิดก่อนชกให้เพชรนาเคียนต่อ 5-2 เลยครับพิกัด133 ปอนด์ครับ จังหวะหุบซ้ายแล้วก็ยัดเข่าซ้ายคืนครับเพชรดำ ดูว่าต้นๆก็เหมือนจะได้ลุ้นครับ แต่พอสู้ไปสู้มาแล้วกลายเป็นว่าไปแพ้จังหวะหลักเหลี่ยมครับ ความเก่าเกมครับของทางด้าน เพชรนาเคียนเนี่ยเอาอยู่จริงๆครับเพชรดำวันนี้มาแทนแล้วก็ช่วงเช้านี้ก็มาเกินค่อนข้างเยอะครับทำน้ำหนักไปผมว่าเกือบๆประมาณสักกิโลหนึ่งครับประมาณ 2.6 ปอนด์ครับก็มายุบท้ายๆไปปลายก็เหี่ยวไปครับสุดท้ายครบยกแล้วครับเป็นทางด้านของเพชรนาเคียนนะครับนายกเอท่าสาราครับตอบแพงครับก่อนที่กรรมการชูมือให้ชนะคะแนนไปขาดลอยเลยครับ49ต่อ47 3เสียงครับแล้วก็มาต่อที่คู่เอกสัปดาห์นี้ครับ ชูทรัพย์สอสละชีพครับมวยสารคามครับแฝดพี่ของตวงทรัพย์ครับวันนี้เจอกับราชเดชชออัจฉริยะครับหรือว่า TN มวยไทยเดิมครับมวยจากอุตรดิตถ์ครับเรทเปิดก่อนชกเสมอชูทรัพย์ครับชกกันที่พิกัด117 ปอนด์ครับมา กวาดล่างก็เหมือนจะลงไม่ลงก็ลุกขึ้นมาก็โดนงัดศอกซ้ายนี่หน้าหงายเลยครับหมด3ยกนี่ราคาอยู่ที่ชูทรัพย์ครับ 4-1 ครับจังหวะสับศอกอีกทีครับโอ้โห เกือบสมมติมันหงายหลังตึงครับ โอ้โห จังหวะศอกเน้นๆครับของทางด้านชูทรัพย์หมด4ยกนี่กลายเป็นว่าราคาข้ามมาอยู่ที่ราชเดชต่อ 3-1 ครับก็ ยก5ก็ทั้งคู่ก็พยายามที่จะคุมเกมครับ กลัวพลาดกลัวหลวมครับโอ้วันนี้นี่ราชเดชก็ถือว่ามาสู้ได้ดีครับแล้วก็ราคาครบยกนี่ยังอยู่ที่ราชเดชด้วยครับประมาณสัก 11 ครับก่อนที่ กรรมการจะรวบรวมคะแนนครับ ชูมือให้กับชูทรัพย์สอสละชีพครับจากสารคามครับชนะคะแนนไป2-1 เสียงครับ 49-48 49-48 และ 48-49 ครับเรียกได้ว่า